เป็นหมาที่น่ารักครับ
อืม
หมาแสนรู้นะครับ ชาวบ้านแหละครับ เขาวางยา
อืม
วางยาจากอาหารนะครับ แล้วก็ช็อกเราช่วยไม่ได้ครับ แม่ร้องไห้ก็เป็นไข้เลยครับ รับไม่ได้ครับกับการจากไปของจูดี้ เพราะว่าจูดี้คือทุกอย่างของพวกเราเลยครับ ผมมีชื่อเสียงก็เพราะจูดี้นะครับ แล้วก็มีทุกอย่างเลยครับ
อืม
เพราะจูดี้เลยครับ
แม่เสียใจอ่ะ คิดถึง คิดถึงจูดี้จริงๆแม่บอกตรง
อืม
แม่รักเขา แม่ขอบคุณเธอนะ ที่เธอได้มาสร้างช่วยแม่จนแม่ได้มีกินมีใช้ตอนนี้ ตอนนี้จูดี้ได้จากแม่ไปแล้ว ขอให้จูดี้ของแม่ไปสู่สุคตินะลูกนะ แม่ขอให้เธอไปสู่สุคติไปเกิดที่ดีๆนะลูกนะ
เลี้ยงเข้าสี่ปีแล้วห้าปีแล้วครับ
อืมลักษณะนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นหมาที่น่ารักครับ
อืม
หมาแสนรู้นะครับ เวลาแล้วก็เวลาถ่ายนะครับ ก็น้องก็จะไปแย่งนะครับ ไปช่วยถ่ายนะครับ
อืมเหมือน
แล้วก็ล่าสุดนะครับ คืนวันที่สี่ครับ น้องโดนยาครับ
ครับ
น่าจะโดนจากชาวบ้านแหละครับ เขาวางยา
อืม
วางยาจากอาหารนะครับ แล้วก็เอามาให้กินเนาะ เขามาเอาวางให้น้องหมาก็ไปกินครับ แล้วก็ช็อกเราช่วยไม่ได้ครับ เราก็เจอตอนกลางคืนของวันที่สี่ครับ แล้วก็เห็นเขาวิ่งครับ เขาตกใจเราก็กลัวไม่ได้ เราช่วยไม่ได้
อืม
เราช่วยไม่ได้ แล้วก็น้องก็ตอนเช้าก็ไปเลยครับ รู้สึกเศร้าครับ แม่ร้องไห้ก็น้ำตาไหล
อืม
แม่ร้องไห้ก็เป็นไข้เลยครับ สองวันเลยครับ
อืม
ครับ เรารับไม่ได้ครับกับการจากไปของจูดี้ เพราะว่าจูดี้คือทุกอย่างของพวกเราเลยครับ ครับ
เหมือนกัน
เหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยครับ
อืม
ครับ
คือจูดี้เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นเป็นดาวดังใน TikTok นี้ไงฮะ
ใช่ครับ ผมมีชื่อเสียงก็เพราะจูดี้นะครับแล้วก็มีทุกอย่างเลยครับ
อืม
เพราะจูดี้เลยครับ เกิดเรื่องขึ้นมานะครับ มันมีผลเสียมากๆเลยครับ แล้วก็หมาเขาไม่รู้เรื่องครับ เขาก็โดน โดนก็ มันมีหลายอย่างเลยครับ ผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วครับ
อืม
ครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว โรคจิตหรือเปล่าครับ เขาทำหมา หมาไม่รู้เรื่องครับ หมาก็พูดไม่ได้ครับ
อืม
ครับ แล้วเขาต้องมาโดนแบบนี้ครับ แต่ผมเชื่อเวรกรรมมีจริงครับ เวรกรรมเอาคืนแน่นอนครับ
มาทำกับเขาทำไม เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็ไม่เคยกัดใคร เขาเป็นหมาที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แม่รักเขาจริง อยากฝากบอกคนทำด้วยว่าอย่าทำกับพวกสัตว์ที่เขาพูดไม่ได้ แต่เขาก็มีหัวใจเหมือนกับเรานะ แม่เสียใจอ่ะ คิดถึง คิดถึงจูดี้จริงๆ แม่บอกตรง แม่รักเขา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ